สมุนไพรชนิดนี้ มีชื่อเรียกเป็นภาษาไทยว่า นกนอนทะเลนะคะ จะเป็นสมุนไพรที่ใช้กันแพร่หลาย ในอินเดียในเวียดนาม เพื่อนๆเข้าไปหาอ่านกันได้ ตัวนี้ใบและรากจะต้มดื่ม นะคะ แก้โรคทางเดินอาหาร แก้ลำไส้นะคะ แก้อาการปวดท้อง แก้ร้อนใน เป็นยาบำรุงร่างกายค่ะเพื่อนๆ ยอดอ่อนนี่คนใต้เนาะ จะใช้เป็นผักสด กินคู่กับน้ำพริกนะคะ ใส่ลงไปในแกง แล้วก็กินกับขนมจีนน้ำยา ใครที่ใครสนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ของสมุนไพรนกนอนทะเล โทรมาที่อ้อได้เลยเนาะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า นะคะ aungsara ศูนย์เก้า ติดตามเพจเมล็ดพันธุ์ดีเกษตรวิถีไทย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ